ครับตัวนี้ครับ กินโหดมากเลยนะครับกินปุ๊บวิ่งย้อนเลย
นึกว่าเล็กตอนแรก
คาดว่าน่าจะเป็นปลาช่อนครับจาก action คันปลามนะครับ เห็นเงียบๆปลาเรียบนะจ๊ะ วิ่งไม่หยุดเลยนะครับ โอ้โหนี่ท่าอัดท่าใหม่ใช่ไหมเนี่ย โอ้โหโอ้โห
มาตอก
โอ้โห อ๋อนี่ท่า เป็นท่าในตำนานเนี่ย
อัดสโลอัดสโล
ใช่ เนี่ยที่หายสาบสูญไปเนี่ยท่าเนี่ยแหละใช่
ทันไม่ไหวแล้ว
โอ้โห ทีหลังไม่ต้องใส่คันก็ได้ใส่แต่ล่อกันแหละ
ทันไม่ไหวแล้ว
ก็เลยไม่เห็นไอ้คันเลยอย่างเงี้ยน่ะ
โชว์หน่อยโชว์แค่คันหน่อย
ไอ้ช่อนคันแบบพับไปแล้วหัก
ไม่หน่อยพอได้
ครับ
ไปแล้ว
ปกกระแสข้างๆข้างๆนะครับ slow ใหญ่เลยทีนี้โอ้โห slow ใหญ่เลย
ดีแล้วกินลอกตัวเนี้ยเบียร์
โอ้โหท่าขึ้นท่านี่ ครับวันนี้ทีมงานเจแปนนะครับ
ได้รับเกมนะจ๊ะ
ครับนี่น่าจะเป็นปลาช่อนแน่นอนครับ Snakehead รู้จักเขาเรียกอะไร snakehead ป่ะปลาช่อนอะ
ยอมเขา ตอนนี้ ตัว
น่าจะช่อนยัง
ช่อนมั่งวิ่งแรงอ่ะ
คาดว่าช่อน
action ของคันปราม วันนี้ผลงาน jig มีหลากหลายรูปแบบ ชมงามมัชกรรมปลาช่อน กับที่วิ่งขาดไปหลายตัวเหมือนกันครับ
จะลงเหรอ
นั่นน่ะโอ้สู้สู้สู้
กระป๋อง
ไปครับ
ถ่ายรูปผมหน่อยเหรอครับ แก้เบ็ดอยู่
อ๋อครับครับ
น่าจะ นานเอาเรื่องนะครับตอนนี้
でかいでかい。かなりでかいよ、これ。
ปลาก็จะไหม้
ให้ตาไอซ์ถ่ายวีโอดิ
เนี่ยถ่ายอยู่ฮะ ครับเริ่มยอมแล้ว เดี๋ยว เบาแก๊สก่อน กำลังทอดปลาอยู่ นี่ครับโฉมงามทอดผลงานจิ๊กของเรานะครับกลายเป็น รังสรรค์เป็นมื้อเที่ยง แต่ตอนนี้กำลังทอดอยู่นะครับ กะว่าถ้าไม่กินก็จะ
เฮ้ยอยู่ในน้ำเหรอ
ย้าย
ไอ้ตายอยู่ในน้ำเหรอ
ครับเดียวซัดเลยครับปลาช่อนทะเล ครับนี่คือแสมสารนะฮะปลาสดๆเลยนะครับ สดเลยระบุวันด้วยวันนี้วันที่28ครับมีคน ชอบว่าผมว่าเอาปลาเก่ามาโพสต์ก็ แหกหูฟังนิดนึงนะฮะว่าวันที่เท่าไหร่ครับ28นะครับ28 กุมภาพันธ์ จะยาวไปไหมเนี่ยคลิปเนี่ย โพสต์ไม่ได้อีก ไอ้ ตากล้องมืออาชีพ
คุณจะเอาอะไร
มาแถไปแถไอ้เนี่ยพี่ชักคันเบ็ดคันนี้ออกครับมันเดี๋ยวว่าเราเนี่ยคันเบ็ดคันนี้มันเดี๋ยวเราแถไปนู้นมันติดคันเบ็ดนะ
ถ่ายรูปเหรอ
ไอ้เลมเกี่ยวดีมึงเกี่ยวปลาหลุดมึงเต็มตัวกระโดดตามปลาไปเลยนะ วันเกี่ยวโฉมหลุดทิ้งอ่ะ ครับนี่ครับโอ้โห ตากล้องมืออาชีพมันจะยาวไปไหมเนี่ย
ร้อยแล้ว
ช่อนมันละคืนนี้ไม่น่าเป็นช่อนนะ
ช่อนครับ ช่อนนะครับ
Snakehead
เฮ้ยตะเบียร์เดี๋ยวผมเกี่ยวให้มา
นี่
ทำไมอ่ะ เกี่ยวเก่งนะเว้ย
นะครับปลาช่อนนะครับ คลิปมันจะยาวเกินไปหรือเปล่า โอ้โห ปลาใหญ่ใจต้องนิ่ง
ใจต้องเหี้ยมครับ
ครับ
เรื่องความเหี้ยมไม่ต้อง พูดถึงครับคนนี้ มีเยอะครับ
ครับ งับ slow jig
ความ เหี้ยมเลยครับ
เข้าไปเต็มปาก
เหี้ยมนะครับ แค่เหี้ยมนะ
ปลาใหญ่ใจต้องเหี้ยม
มาแล้วครับปลาช่อนเดินตามมาหน่อยเดินตาม
เอาหน่อย เอา
แหมมันอะไรเช่นนี้
เฮ้ยเกี่ยวให้ป่ะแบบ
กับคันจิก ชุดเล็ก
ได้ครับได้ใครเกี่ยวก็ได้ครับ
ไปนะครับปลาใหญ่
ให้ปลานะครับ
อันเดียวดึงไม่พอมั้ง
พอวะ โอ้
รอพ่ออันเดียวปลาไม่ใหญ่หรอก นี่คันเนี้ยเดี๋ยวมันจะติดคันเนี้ย
ต่อไปฝากคันให้ครับ
ไอเลมานี่เลมาเกี่ยวนี้เลยปลามาแล้วเร็วมันกินนั่นน่ะ
อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับ
กินครับ slow jig ฮะ
ถ่ายนะ
นี่มาเกี่ยวเดี๋ยวหลุดเกี่ยวเลย อย่าเพิ่งให้ลอยก่อนเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยว
อย่ามาเกี่ยวให้มันลอยขึ้นมาข้างบนก่อนเสมอน้ำนี่ก่อน ไม่ต้องเกี่ยว
ใจเย็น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 
ปลาใหญ่แล้วแม่งเห็นกล้องนี่ไปแต่ใหญ่โตเลย
เฮ้ยมีคู่ปะวะ
ไอ้เหาไอ้เหา
เรียนตามมา
คู่มันวะ
ไอ้เหา
เอา
เอาเหรอ มีคู่มันคู่มันแล้วต่องก็หย่อนเลย
ตัวประมาณ10 โลได้ครับ ที่ว่ามันอายกล้องไง เอาไปใหญ่แล้ว
ตกใจหน้าตาไอ้นี่หว่า
นะครับ
หายเรือแล้ว
ลงทุนไปถ่ายในน้ำเลยคิดดู นี่ถ้าเป็นเรือสปีดโบ๊ทก็จุ่มลงไปเลยได้ใช่ไหมแต่นี่มันสูงอ่ะ
เขานึกว่า ไซส์จะลงไป <laughs> จะไปกินมันหรือเปล่ากินมันในน้ำ ไปเลย
ไปใหญ่โตเลยทีนี้
ในก๊อกสอง
แล้วคลิปมันก็ยาวเกิน
สองครับ
ตกใจแล้วครับ
เดี๋ยวโพสไม่ได้อีก
เจอคนเยอะครับ นะครับ
ผมว่าไอ้คัน
ปลาใหญ่ใจต้องเหี้ยมครับ
ไอ้ตัวหุบยืดนี่มัน
เพราะว่าเบียร์มองกล้องเลยครับ
เดี๋ยวครับ
โอ้ยโอ้ย
กำลังไปครับ
โอ้ย
คู่ครับ คันก็ทำอะไรมันมากไม่ได้เลยนะเนี่ย
ตากล้องจะตกน้ำหรือเปล่าครับวันนี้
หมดแล้ว power ไม่เหลือ เราจะประคอง
คุณก็เบิร์นเอาแหละ คันใช้ไม่ได้หรอก
นั่นแหละดิ
ฝากผลงานไว้แค่นี้